สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทุกท่านขอนำท่านผู้ชมมาชมฟุตบอลไทยลีก1คู่นครปฐมเล่นที่สนามโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครปฐมนะครับด้วยกับการท่าเรือวันนี้ในส่วนของผู้บรรยายก็จะมีคุณปฐมภพอินทร์บำรุงและผมอัชพงศ์ศรีมารับหน้าที่ผู้บรรยายครับ เขาดาวเกมเริ่ม ดูว่า เกมนี้ในวันสงกรานต์จะจบอย่างไรครับ เจ้าถิ่นชุดสีน้ำเงินกรมท่านะครับ เป็นบอลทางนครปฐมครับที่สัญชัยล่อมา พี่ประภพ บรรจงเปิดมาบอลถึงครับแต่ว่าของวาโดให้มาแถว2ได้ซัดตรงนี้ก็เข้าซองของสุเมธีแล้วครับ ทักทายเจ้าถิ่น
จังหวะเติมมา
เลือกมาเสาสองโอ้โหเนมาตินิ่มๆเลยครับ 1-0 ที่ นครปฐมขึ้นนำ
โอ้โห กองหลังล่างยักษ์ชาวอิหร่านครับ ส่วนสูงเกือบ2 เมตรนะครับประตูแรกของเขาตั้งแต่ ย้ายมาเล่นในเมืองไทยครับ เอเนสโตวางโค้งมาโอ้โหเสาไกลนี่ปล่อยให้วิ่งมาตัวเปล่าเลยนะครับแนวรับการท่าเรือนี่ไปเท หาตัวประกบผิดคนนะครับ ไม่มีใครสนใจเนมาติที่เสาไกลครับส่วนใหญ่นี่ป้องกันเสาแรกกันหมด เสร็จเลยครับ
เปิดยาวมา โดนโขกโต้ได้โดยเฟโก้แล้วได้ลุ้นด้วยจังหวะนี้นิ่มๆของทีมประพบโอ้โหแดงไหมล่ะครับว่าพี่ประพบ โอ้โหเลยแค่ 1-0 อยู่
โอกาสทองที่จะเป็น 2-0
คืองัดบอลไปแล้วนะครับ
นี่ครับพิมพ์ภพวิริยะชันชัย มองอยู่ตลอดครับแต่อาจจะตัดสินใจช้านิดนึงด้วยเนี่ยครับไปปล่อยกระดอนเพิ่มอีกหนึ่งจังหวะเลยทำให้
คืนไม่ได้ครับโดนขวางไม่ฟาวก็มาทางวอลโด โยกได้ขวาครับได้ขวาของวอลโดซัดเต็มข้อนี่ติดเซฟแล้วตัวซ้ำไม่ได้ครับโอ้โหนพเก้าไปโดนขวางโดยสุเมธีซะก่อนแค่เตะมุมครับ
เซฟ ก็ล้ำหน้าไปก่อนแล้วสำหรับตัวซ้ำนะครับ โรนัลโดซัดได้แรงเลยนะครับพุ่ง
ครับ <laughs> บอลจังหวะตรงนี้เข้าทางเทลี่ซ้ายนรกิจโล่งบอลถึงนรกิจ นายจังหวะโยกแล้วซัดปั่นโค้งตีเสมอได้ครับโอ้โหนรกิจครับการเลือกขึ้นสู่เกม
โอ้โหสุดยอดครับณัฐกิจโพสีครับ นี่คือ ประตูแรกที่เขาทำได้ในเกมไทยลีกครับกองหน้า U17 โอ้โหวันนี้ได้โอกาสออกสตาร์ทนะครับ ลงประเดิมสนามดูครับนัดแรก
ได้เอียงมาแม่นมากคนเสาสองเลยนะครับ
ปั่นอ้อมตัวฟิลิปโปวิชครับ เอาละครับ ตีเสมอได้ครับการท่าเรือ ทำท่าจะ มีโอกาสพลิกโมเมนตัมเกมได้เหมือนกันนะครับได้ประตูตั้งแต่โอกาสยิงแรกของทางการท่าเรือด้วยนะครับ
ท่วงท่าดีเลยนะครับ
นพเก้าประจบกลาง เอาละครับบอลยาวของการท่าเรือเอาแล้วเตะสกัดพลาดครับเอ็มลาป้าล่อเป้าแล้วโอ้โหยิงติดมือของวัฒนชัยครับ วัฒนชัย ออกมาได้เร็วแล้วปิดมุมดีนะครับช่วยเซฟมีอะไรเลยนะครับดูครับโอ้โห วืดวาดไปดื้อๆครับแต่วัฒนชัยนี่ต้องชม
เปิดเป็นเสาสองมีเนมติมาแต่เลยบอลมีดาบสองเป็นวาลโดโอ้โหทะลุไปหมด แต่ไม่ตรงกรอบก็วาลโดโอ้โห
บอลพุ่งทะลุมาหมดเลยนะครับแต่ก็ผ่านหน้าปากประตูไป ส้มหล่นมาให้แล้วนะครับได้จับได้เล็งด้วยครับเงยมองหาปากประตูแล้วด้วยโอ้โหแต่ตะบันแล้ว หักหนีกรอบมากไปเองครับวาลโด ซัวเรส อย่างน้อยน่าจะหวดให้
ชนุกูล ตักย้อยมาให้เปลี่ยนทางของทางฮอนนี่แซงแล้วครับโอ้โห2-1ที่การท่าเรือแซงเสยง่ายๆฮอนนี่เลยครับโอ้โห
โอ้นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกก่อนทดเวลาครับ นี่นครปฐมโอกาสเยอะกว่านะครับ โอ้แต่กำลังจะจบครึ่งด้วยการตามหลัง ดูการนะครับ โอ้โหสะบัดไปลูกนี้จริงๆบอลไม่ได้แรงแต่ว่าวัฒนชัยพอ ตัดสินใจจะออกมาแล้วไม่ถึงนี่เสร็จเลยนะครับ โทษเพื่อนก็ไม่ได้นะครับ คือจุดหนึ่งครับที่เหมือนกับ เป็นจุดเปลี่ยนในครึ่งแรกเหมือนกันนะครับที่ทำให้การท่าเรือนี่ก็ กลับเข้าสู่เกมแล้วกลายเป็นว่าบุกมานำนครปฐมหลังจบครึ่งด้วยครับ2-1นะครับ
นิตกุลเก็บได้เปิดมา ข้ามมาถึงณัฐกิจครับ ณัฐกิจ ที่ใส่อัตพลกระชากแล้ว เปิดเป็นเสาตก เข้ามือของวัฒนชัยครับว่า เวลโก้แล้วครับ ตรงนี้สัญชัย ออกด้านข้าง มี พิมพบรรจงไปทางเสาสองให้กับวาลโดจอจอโอ้โห โอ้ดูว่าถ้าไม่ฉลับนี่เจ้าตัวไม่รู้จะว่ายังไงนะครับยังตีเสมอไม่ได้
โอ้เหลือเชื่อครับลูกนี้ไม่ได้ประตูสุเมธี ทะยานออกมาโอ้โหกลางตัวเซฟเอาไว้ได้ครับ super save ครับผู้รักษาประตูของการท่าเรือครับ กระโดดบล็อกได้ครับแบบชนิดฝั่งนครปฐมนี้ไม่อยากเชื่อสายตา
เป็นนพเก้าครับเปิดมาเสาแรกไปเปลี่ยนทางซีเซฟตัวซ้ำของโอ้โหวอลโด ว่าปลิ้นเองครับ โอ้วันนี้ วอลโด
โอกาสของวอลโดอีกแล้วนะครับก่อนหน้านี้นี่เพิ่งมงจ่อๆไปติด โอ้โหเซฟของสุเมธีอีกครั้งครับแล้ว
บอลตรงนี้เป็นเอเนโต้เก็บได้ ตัวเก้า ยกเข้าในยกแล้วออกไปที่เอเนโต้มีเวลาได้บรรจงแล้วครับมาที่เสาแรก สัญชัยหนาไปเยอะแล้วครับ
โอ้อีกหนึ่งโอกาสของนครปฐมแล้วนะครับ ไป
ปทุมมาข้างหน้าติดไว้ก็เข้าทางตรงนี้ครับณัฐกิจได้ไหลเอาไปที่ทาดีลี่ มองหาเป้าชิงกับทางณัฐกิจคืนมาตัวสองโอ้โห ทางชานุกูลเติมขึ้นมานะครับแต่ก็ไม่เข้ากรอบ เพียโดนล้อมา ทางซ้ายมี ตัวบอลของทางภควัตเปิดมาแล้วมุมนี้ครับดูพีระดลฉลับบล็อกซะก่อนโอ้โหแค่เตะมุมเท่านั้นครับยังที่ห่างไม่ได้ พอโดนเก็บได้ทางขวามีเติมมาของทางอัธพล เปิดมาเสาสองได้มา เป็นทิเมธีแล้วไม่พ้นเทียนี่ติดเซฟอีกดาบหนึ่งตรงนี้ได้นะครับตีเสมอได้ 2-2 ของทาง นครปฐมครับโอ้โห
โอ้ไม่ยอมครับ อย่างน้อยๆนี่ ไม่ยอมแพ้คารังง่ายๆนะครับ ตีเสมอได้ครับเฟอร์กัสเทียนี่ครับ ของหน้าทีมชาติมาเลเซียวัย 22 ปีครับ ออกมาชกสุเมธีแล้วไม่ขาดนะครับ ปั่นทีแรกนี่ ยังติดบล็อกอยู่นะครับ โอ้กลับมาเซฟครับสุเมธีแต่ซ้ายลูกนี้โอ้โหเต็มเหนียว วางเท้าได้เต็มข้อจริงๆนะครับขนาดซ้ายนี่ไม่ใช่ข้างถนัดนะครับ เฉียบขาดครับ
จะอาได้อยู่ครับมาทัวจังหวะของวาโดให้มันย้อนหลังมีชามมาแล้วชามมากัน3คนตัวขวาให้ตัวซ้ายอย่างที่นี่ออกมาที่วาโด ชามโอ้โหชาม ว่า โอ้โหมาน่าจะชนะได้ของทางนครปฐมได้ตรงนี้โอ้โหชาม
ชามเลือกตัวซ้ายไปที่เทียนี่ดีดต่อกลับมาแล้วบอลกระดอนกระดอนอยู่
โดนเก็บได้ครับโอ้โดนผู้จะได้เปรียบปล่อยให้ได้เปรียบแล้วบอลได้ซ้ายของทาเดลลี่ วัฒนชัยต้องเซฟเหมือนกัน เนี่ยก็โวยเพื่อนว่าปล่อยให้ยิงเกือบจะโดน 2-3 ดีครับ
ทาเดลี่ปั่นโค้งมา
ทีนี้อัตพลเก็บได้อยู่ไม่ทันแล้วครับแล้วก็จบเกมคู่นี้เชิงกันไม่ลงว่า
โอ้ทำไม่สำเร็จครับนครปฐมยูไนเต็ดนะครับ กับ การ เก็บได้แค่คะแนนเดียวนะครับ ในนัดนี้ครับเสมอกับการท่าเรือไปในเกมที่ ต่างฝ่ายต่างผลัดกันขึ้นนำครับ